ทำอะไรอ่ะ บอกต่อมาเอา ข้าวปั้นให้พี่อ้อมโห อุ้ย อุ้ย
ใจหายวาบ อ้อมพิยดาเผยคลิปนาทีระทึกถูกเหยี่ยวตัวใหญ่บินฉกของในมือ นักแสดงสาวและผู้จัดละครคนเก่ง อ้อมพิยดา เดินทางไปทริปญี่ปุ่นกับลูกสาว น้องนาวา และครอบครัวของมอสปฏิภาณ ที่ควงภรรยาและลูกสาวทั้งสองคนไปร่วมแจมทริปด้วยอย่างสนุกสนาน ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของสองสาวเพื่อนซี น้องนาวาและน้องสโหนเต้นน่ารักน่ารักกันไปแล้ว เรียกได้ว่าโดนใจพี่ๆแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะและในทริปนี้เองแม่อ้อมได้นำคลิปสุดระทึกที่เก็บภาพมาได้โดยบังเอิญมากๆ เป็นคลิปที่เธอนั้นกำลังเดินกินขนมปลาทอดอยู่ริมทางอย่างสบายใจและสนุกสนาน โดยมีมอสปฏิภาณและเกมเดินคุยอย่างเฮฮา แต่ระหว่างนั้นเองก็มีนกเหยี่ยวตัวใหญ่มากบินโฉบมาฉกขนมปลาทอดในมือไปต่อหน้าต่อตาเลยล่ะค่ะ โดยอ้อมพิยดานะคะก็ได้เขียนแคปชั่นบอกเล่าเอาไว้ว่าเดินทานขนมปลาทอดอยู่ดีๆ เจ้าเหยี่ยวคงเล็งอีฉันอยู่นานละ บินมาเอาปลาไปเลย เป็นคนโชคดีแหละเนอะ มีเรื่องมาเล่าตลอด ขอบคุณนุ้ยและพี่มอสมากนะคะ พนักงานตัดต่อคลิปมี2เวอร์ชั่นนะ อีกอันดูใน TikTok เลยค่ะ และณต่อผู้เก็บภาพได้ ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วต่างใจหายวาบเลยทีเดียวค่ะ